ดวงดาวที่ยกย้ายราศีในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2566 นะครับ เริ่มต้นที่ดาวพระศุกร์ในวันที่ 1 ธันวาคม 2566 เวลา 23:20 น.ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลในตำแหน่งเกษตรนะครับ เกษตราธิบดีมีโอกาสมีความมั่นคง ดาวดวงต่อมาคือดาวพระพุธนะครับ จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 7 ธันวาคม นั่นก็คือเริ่มค่อยๆเดิน โคจรถอยหลังนะครับผมเขาจะถอยหลัง ข้ามราศีมาวันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคม เวลา 13:18 น.ถอยเข้าสู่ราศีพิจิก ตามมาด้วยดาวอาทิตย์ในวัน อาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม เวลา 3:47 น.ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู หลังจากนั้นปลายเดือนในวันที่นะครับ 26 ธันวาคม ดาวพระศุกร์จะโคจร เข้าสู่ราศีพิจิก มีตำแหน่งอ่อนกำลังหรือเป็นประณเวลา 6:45 น.เท่านั้นยังไม่หมดนะครับ ดาวอังคาร ก็โคจรย้ายราศี ตอน 4:09 น.ของวันพุธที่ 27 ธันวา ดาวอังคารจะเข้าสู่ราศี ธนูได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะครับ อุจจาวิราชราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า และดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายก็ดันย้ายตอนสิ้นปี 31 ธันวาพอดีนะครับ ก็คือดาวพระเกตย้ายวันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม เวลา 10:46 น.ดังนั้น ดวงดาวโยกย้ายราศีมีทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ ได้แก่ 1 ดาวพระศุกร์ 2 ดาวพระพุธ 3 ดาวพระอาทิตย์ และ 4 ดาวพระศุกร์อีกรอบหนึ่งย้ายตอน ท้ายปีนะครับ แล้วก็ดาวอังคารและสุดท้ายคือดาวพระเกตสรุปก็คือ ย้ายทั้งหมด 6 ราศี 6 ดวงนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับ 12 ราศีย่อมส่งผลกระทบอย่างแน่นอน ติดตามรับชมกัน ในรายละเอียดต่อไปได้เลยครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศี พฤษภนะครับ คำพยากรณ์เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2566 นั้น แน่นอนว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยดาวราหูโคจรย้ายมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ 2-3 เดือนแล้ว ถือว่ายังคงเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดี เพราะดาวดวงดังกล่าวดาวพระราหูเนี่ยยังคงอยู่ที่ราศีมีน แล้วก็ได้ตำแหน่งวรโคตมะนวางด้วยเป็นหลักเชิงลึกในทางโหราศาสตร์ จนถึงวันที่ 18 ธันวาคมนั่นก็แปลว่าเรื่องของหน้าที่การงานคุณอยู่ในตำแหน่งทิศทางที่ดีมั่นคง และที่สำคัญนั่นก็คือตัวของคุณเองนั้นมีโอกาสจะได้โกอินเตอร์เดินทางไกลหรือได้ร่วมงานกับต่างประเทศ มีโอกาสได้ connection คบค้าสมาคมกับสังคมแดนไกล หรือใครก็ตามน้องๆหนูๆที่ เรียนอบรมเวิร์กช็อปต้องมี ความเป็นคอร์สต่างประเทศมาร่วมด้วยอย่างนี้มีแนวโน้มทิศทางที่เป็นจังหวะจับโคนที่ดีอบรมช่วงระยะสั้นการศึกษาการทำงานเวิร์กช็อปหรือไปเป็นตัวแทนวิทยากรกลับเป็นมุมจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะสวยงามเพราะตำแหน่งดาวการงานของชาวราศีพฤษภอยู่ในมุมที่ดีในขณะเดียวกันเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อาจต้องระมัดระวังไว้สักนิดนึงเพราะดาวพฤหัสยังคงทำมุมวินาศกับดวงชะตาอาจจะมีการนายไม่รักนายไม่ปลื้มนายไม่โปรดอาจจะมีลักษณะเหล่านี้อยู่ หน่อยหนึ่งนะครับหรือว่าการคิดการอ่านอาจจะผิดที่ผิดทางสักหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรใจเย็นๆค่อยๆใช้เวลาค่อยๆคิดวิเคราะห์ไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับแล้วค่อยๆลงมือทำอย่าได้คิดเร็วทำเร็วแบบที่ผ่านมาในช่วงเวลานี้เพราะตำแหน่งดาวงานดีเดี๋ยวคนคิดว่าโหรีบทำเลยรับรองผ่านแน่ใจเย็นๆนิดนึงเพราะดาวผู้ใหญ่ยังคงทำมุมเสียกับดวงชะตาอยู่ให้ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับต่อมาในเรื่องของ ความรักเนี่ยเรียกว่าอยู่ในมุม ทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนสัญญาเรื่องของ การลงทุนกับคนรักการลงทุนนะครับร่วมกับ หุ้นส่วนอยู่ในมุมทิศทางที่ค่อนข้างจะดีสวยงามยาวนานนะครับตั้งแต่วันที่1ธันวายาวไปจนถึงวันที่27แต่ถ้าหากว่าใครจะลงนามลงสัตยาบันหลังจากวันที่27ธันวาไป สำหรับชาวราศีพฤษภ ควรชะลอไว้ก่อนเพราะดาวดวงดังกล่าวมันมีโอกาสเข้าสู่มุมมรณะนั่นแปลว่าอาจจะทะเลาะกับหุ้นส่วนหรือหุ้นส่วนที่กำลังจะลงนามมีเหตุให้ยกเลิกกันก่อนคนรักหรือแฟนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแทนที่จะชวนกันไปเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศช่วงเขาดาวปลายปีกลับกลายเป็นต้องเลื่อนไปก่อนมันจะมีเหตุเหล่านั้นลักษณะนั้นนะครับดังนั้นเมื่อเรารู้ดวงชะตาล่วงหน้าก็ดูแลคนรักให้ดีๆก็วางแผนกันท่องเที่ยวกันให้ดีๆนะครับจะได้ไม่เกิดการผิดพลาดขึ้นในเรื่องของ การเงินการทองแน่นอนนะครับดาวดวงดังกล่าวคือดาวพระพุธก็ยังคงโคจรเล็งดวงชะตาตั้งแต่วันที่7นะครับผม ธันวาคมนี้ตัวดาวดวงดังกล่าวนั้นนะครับ เขาเล็งดวงชะตาคุณยาวนั่นแปลว่าเรื่องของหน้าที่การงานที่มันดีเรื่องของการเงินก็จะดีตามไปด้วยเงินที่เคยทวงไม่ได้คุณก็จะทวงได้เงินที่เคยให้เพื่อนยืมไปแล้วไม่ได้คืนโอกาสการจะได้คืนค่อนข้างจะมีสูงอยู่นะครับสำหรับตั้งแต่วันที่7ธันวาจนถึง31แนวโน้มเรื่องของเงินทอง ทวงหนี้ ใครที่ยืมเงินไปมีโอกาสจะได้คืนลูกค้าเก็บเช็ควางบิลไม่ได้รอบนี้เริ่มทยอยจ่ายช่วงปลายปีนะครับก็เป็นแนวโน้มที่ดีก็พยายามลองติดต่อลองทวงดูนะครับทวงติดตามทวงถามดูสักนิดนึงเข้าสู่ผมว่าเข้าสู่มุมที่ดีในขณะเดียวกันนะครับ ช่วงนี้เนี่ย ทุกอย่างมันดีแต่ตัวของคุณเองก็ระมัดระวังสักนิดนึงเพราะดาวประจำตัวคุณเข้าสู่มุมอริแปลว่า กว่าจะได้มาในแต่ละอย่างทิศทางแนวโน้มที่มันจะดีมันก็ไม่ได้เรียบง่ายเสมอไปอาจจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคมีคู่แข่งขันให้คุณคอยแก้ไขแต่สุดท้ายแล้วปลายทางมันจะดีเรียกว่า ต้นร้ายแต่ปลายดี อันนี้คือคำพยากรณ์และบทสรุปของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภบทสรุป เดือนธันวาคม 2566 ครับ ตอนนี้นะครับ มีคอร์สเปิดหลักสูตรสอนออนไลน์ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์แบบ ละเอียดเจาะลึกนะครับแต่กังวลว่าเราไม่มีพื้นจะเรียนรู้เรื่องไหมเอาหัวไปเป็นประกันคุณเรียนรู้เรื่องแน่คอร์สนี้นะครับหลักสูตรที่เราได้เปิดสอน คุณสนใจคุณสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ สอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนมีพื้นฐานแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าใครที่มีพื้นฐานองค์ความรู้อยู่บ้างคุณมาเรียนคอร์สนี้คุณจะเข้าใจหลักสูตรมากขึ้นคุณจะเข้าใจเรื่องของโหราศาสตร์มากยิ่งขึ้นและคุณจะเข้าใจในรายละเอียดต่างๆมากขึ้นสามารถที่จะมีความรู้ป้องกันการถูกหลอกหรือสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากในหลักสูตรเราเนี่ยสอนตั้งแต่ไม่มีความรู้ปูพื้นฐานมีภพตนุกดุมภะการเงินการทองหรือว่ารวมไปถึงเรื่องของพื้นฐานการวางฤกษ์ก็ปนในนี้ด้วยนะครับในเรื่องของพวกลูกพิษต่างๆมันเป็นพื้นฐานหรือบาดฐานเพื่อจะก้าวขยับเข้าไปสู่ในเรื่องของฤกษ์อีกด้วยมันจะเป็นหลายส่วนประกอบกันแต่รับรองว่าใครที่ไม่มีพื้นโหราศาสตร์เรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างแน่นอนหรือคนที่มีพื้นโหราศาสตร์มาเรียนหลักสูตรนี้ผมว่าคุณจะเข้าใจได้อีกเยอะพอคุณเข้าใจแล้วนะครับเวลาผมพยากรณ์12ราศีแล้วคุณฟังคุณจะได้เคล็ดลับเพิ่มเติมต่างๆมากมายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณสามารถนะครับชำนาญการขึ้นแล้ววันหน้าจะใช้ดวงชะตาไปช่วยเหลือคนนะครับผมหรือว่านำไปช่วยเหลือครอบครัวคนในครอบครัวช่วงนี้ควรลงทุนช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางช่วงนี้ทำกิจการได้ดีสามารถที่จะส่งผลให้คุณสามารถทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่านะครับวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้กับทุกๆคนทุกๆท่านใครสนใจนะครับก็สแกน QR code นะครับข้างล่างนี้แล้วก็มาเจอกันมาเรียนกันนะครับ